หนึ่งสอง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีตอนบ่ายนะคะ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ปกครองด้วยนะคะอ่ะวันนี้นะคะคุณครูก็จะมาพาเด็กๆทำแบบฝึกหัดเล่มเสริมประสบการณ์นะคะ เด็กๆเตรียมเล่มเสริมประสบการณ์ขึ้นมาค่ะ เล่มนี้ค่ะ วันนี้ง่ายๆนะคะ ง่ายมากเลยแค่โยงเส้นจับคู่นะคะ แล้วก็ ลากเส้นนะคะ พร้อมหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วโอเคให้หน่อยค่ะ
พร้อมแล้วโอเคเลยค่ะ เราจะ เรียนกันเลยนะคะ
อ่ะ โอเค วันนี้นะคะเป็นกิจกรรมนะคะ เวลาที่เด็กๆมาโรงเรียนมาทำอะไรนะคะใกล้จะเปิดเทอมแล้วไหนใครรู้บ้างว่าเปิดเทอมวันที่เท่าไหร่ลูก
ใครรู้คะ
วันที่ เท่าไหร่คะ
อะไรเอ่ย
8ใช่ไหม เป็น AB นะคะ เดี๋ยวรอฟังประกาศอีกทีหนึ่งนะคะ วันนี้กิจกรรมของเราก็คือเสริมประสบการณ์นะคะก่อนที่เราจะไปดูนะคะ เนื้อหาของมันว่าเสริมประสบการณ์นี้มีอะไรบ้าง เด็กๆมาฟังเพลงก่อนนะคะ ในเล่มนั้นจะมีเพลงนะ แต่ว่า ต้นฉบับเขาเหมือนเขา เอาขึ้นมาไม่ได้มีใน YouTube นะคะ แต่ว่าคุณครูจะมีเพลงมาฝากเด็กๆ คือเพลงนี้
ไปโรงเรียนเราต้องไปโรงเรียนของเรา ไปโรงเรียนของเราไม่โง่ไม่เขาเมื่อเราไปเรียน ไปโรงเรียนแต่เช้า ไปโรงเรียนแต่เช้า เราไปด้วยกันไปด้วยกัน เราภูมิใจที่ได้ไปโรงเรียนของเรา ไปโรงเรียนของเราที่เจอและเขาเอาการเอางานธงโรงเรียนสวย รอเราไปเสมอ มีทั้งฉันและเธอพร้อมด้วยเพื่อนเกลอเฮฮา ไปรอรอไปรอรอไปโรงเรียน ไปโรงเรียนไปโรงเรียนแน่นอนกว่า ไปโรงเรียนเราต้องไปโรงเรียนของเรา ไปโรงเรียนของเราไม่เงาไม่เขาเมื่อเราไปเรียน ไปโรงเรียนแต่เช้า ไปโรงเรียนแต่เช้า เราไปด้วยกันไปด้วยกัน เราภูมิใจที่ได้ไปโรงเรียนของเรา ไปโรงเรียนของเราที่เจอและเขาเอาการเอางานท่องโรงเรียนสวยรอเราไปเสมอ มีทั้งฉันและเธอพร้อมด้วยเพื่อนเกลอเฮฮา ไปเรารอไปเรารอไปโรงเรียน ไปโรงเรียนไปโรงเรียนแน่นอนกว่า
เมื่อสักครู่นะคะ เราได้ฟังเพลงเกี่ยวกับการมาโรงเรียนนะคะเด็กๆคะใครตอบได้ว่ามาโรงเรียนมีอะไรให้บ้าง
มาโรงเรียน
เด็กๆมาทำอะไรบ้างคะมาโรงเรียน ทำอะไรลูก
เด็กจำได้ไหมนะ
มีหลายอย่างเลยใช่ไหมคะ มาโรงเรียนนะคะ เวลาเรามาโรงเรียนเราก็มาทำกิจกรรมต่างๆใช่ไหมคะที่คุณครูเตรียมไว้ให้นะคะ
ค่ะ
ในเล่มนี้เขามีหลายอย่างเลย ในเล่มนี้นะคะ มีให้เราดู หลายอย่างเลย ภาพอย่างเช่นภาพแรกภาพอะไรคะ ภาพแรกภาพอะไรคะ ภาพเด็กๆกำลังเล่นในสนามเด็กเล่นใช่ไหมคะ ที่โรงเรียนของเราช่วงนี้ก็จะงดก่อนนะคะ เพราะว่ามันเป็น เขาเรียกว่า กำลัง อยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ปลอดภัยนะคะ โรงเรียนก็จะงดไปก่อนนะ ภาพแรกนะคะก็คือการเล่นสนามเด็กเล่น ภาพที่สองค่ะ
เขาทำอะไรกันคะ
ภาพที่สองทำอะไรนะ วาดรูปใช่ไหมคะ
อ่า
เก่งมากเลยนะคะ
เรียนอยู่นะคะ
ก็คือกิจกรรมเรียนนั่นเอง เรียนหนังสือวาดรูประบายสี นะคะ แล้วก็อาจจะมีให้คุณครูให้ทำใบงานระบายสีสวยงามนะ ตามใบงานต่างๆ หรือวาดตามที่เด็กๆชอบนะคะ ตามจินตนาการของเด็กๆนะคะ ต่อไปภาพที่สามมีคุณแม่ด้วย คุณแม่พาทำอะไรคะเมื่อกลับบ้านไป ทำกับข้าวนะคะ ทำกับข้าวเนาะทำอาหารนั่งทานอาหารด้วยกันนะคะเป็นกิจกรรมในที่บ้านนะคะแล้วต่อไปค่ะภาพต่อไป เด็กเล่นอะไรคะ
เล่นบล็อก
เล่นบล็อกนะคะ มีกิจกรรมที่โรงเรียนก็มีตัวบล็อกให้แต่ช่วงนี้ถ้าเปิดเทอมมาช่วงนี้ให้งดเล่นก่อนนะคะเพื่อป้องกันการแพร่เชื้อนะคะต่อไป เมื่อเรากลับบ้านหรืออันนี้กิจกรรมนี้สามารถทำที่บ้านทำได้ทั้งที่บ้านแล้วก็โรงเรียนนะคะก็คือการ ปลูกต้นไม้
ไม้
นั่นเองนะคะเป็นการปลูกต้นไม้ช่วยรักโลกร้อนเป็นการลดภาวะมลภาวะต่างๆช่วยให้โลกสดใสมากขึ้นนะคะสุดท้ายเลยภาพสุดท้ายคือภาพอะไรคะ
เขากำลังทำอะไรกับคุณครูคะ ฟังนิทานกับคุณครูนั่นเองค่ะ
อันนี้เป็นภาพ ฟังนิทานนะคะคุณครูเล่านิทานให้ฟังนะคะแล้วเดี๋ยวก็นั่งฟังนิทานอย่างเรียบร้อยทีนี้เรามาเริ่มโยงเส้นกันเลยต้นเสียงมาทำงานเร็ว เสียงครับมา โอเค ภาพแรกนะคะด้านบนสุดเลยเด็กๆชี้ตาม ตรงสีชมพูในกรอบสีชมพูเห็นไหมคะแต่ของคุณครูจะเป็นสีส้มนะคะในกรอบสีชมพูอ่านตามทำอาหาร
ทำอาหาร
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 ทำอาหารนี้ต้องคู่กับรูปไหนคะรูปที่1ที่2ที่3รูปไหนคะ
รูปไหนเอ่ยคนกำลังทำอาหารอยู่นะคะ
รูปที่
ชูนิ้วขึ้นมา3 นิ้ว
3นะคะรูปที่3เด็กๆก็โยงเส้นไปเลยค่ะ โยงเส้นเหมือนคุณครูเลยโยงไปเลยลูก เห็นจุดสีชมพูไหมคะ จุดสีชมพูเล็กๆเด็กๆก็ลากเส้นสีดำมาดินสอลากมาเลย ลากเลยค่ะ หน้านี้ง่ายมาก ลากตรงๆนะใครที่ไม่ถนัดก็ใช้ไม้บรรทัดขีดได้นะคะหรือใครที่ถนัดมือตรงแล้วก็สามารถขีดยาวไปเลยโยงไปเลย โอเค ภาพต่อไป ภาพที่2เด็กๆกำลังทำอะไรคะ วาดรูปใช่ไหมคะเด็กๆมาอ่านตามในช่องสี่เหลี่ยมด้านบน เล่นเครื่องเล่นสนาม
เล่นเครื่องเล่นสนาม
ภาพที่2เล่นเครื่องเล่นสนามไหมคะ ใช่ไหมลูก ไม่ใช
ไม่ใช่ค่ะ
่ นะคะภาพต่อไป วาดรูประบายสี
วาดรูประบายสี
ภาพที่2ใช่วาดรูประบายสีไหมคะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ไหมคะ ใช่นะคะถ้าใช่เด็กๆก็โยงเส้นไปเลยเอา มาตามนี้ขอโทษนะคะเป็น ช่องที่2เป็นเครื่องเล่นสนามนะลูกนะ แล้วก็ช่องสุดท้ายเป็นวาดรูประบายสี เด็กๆโยงตามคุณครูเลยค่ะมองเห็นเส้นคุณครูไหมคะ เห็นไหมลูก เอาตามคำนี้คำ เรียบร้อยหรือยังเอ่ย เด็กๆจะโยงยังไงก็ได้นะคะไม่ให้มัน พันกัน
ไม่เอาเหมือนงูนะคะ
ไม่ให้มันเลอะนะลูก ให้มันตรงๆหน่อยเนาะมันจะได้มองเห็นว่าเราโยงเส้นแล้วมันไปหน้าที่ไปรูปภาพที่เราต้องการ ต่อไปด้านล่างค่ะตัวกล่องสีนะสีชมพูเด็กๆอ่านตามปลูกต้นไม้
ปลูกต้นไม้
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 ภาพไหนปลูกต้นไม้คะภาพที่1ที่2ที่3ภาพไหนลูก
ภาพที่
ภาพที่2เก่งมากค่ะอันนา โยงไปเลย วันนี้จะพาทำ3หน้ารวดเลย มีแต่คนเก่งๆวันนี้ โยงเลยค่ะ โอมเจอไหมโอม โอมเจอหน้าไหมโอมหน้าไหนโอมรู้ยัง หน้าต่อจากที่เรียนเลยลูกหน้า15โอมเปิดหน้า15โอเคต่อไปค่ะคำต่อไปในช่องว่าในช่องสี่เหลี่ยมสีชมพูนะ ฟังนิทาน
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 เด็กๆคะฟังนิทานนี้ อยู่รูปที่เท่าไหร่คะ รูปที่1ที่2ที่3รูปที่เท่าไหร่ลูก
ภาพที่3 นั่นเองค่ะ
ภาพที่3 นะคะ เด็กๆก็โยงเส้นเลย อุ้มรักหน้าที่15เป็นเล่มเสริมประสบการณ์ไม่ใช่เล่มนั้นนะคะ
หนูหาเจอไหมลูก
เสริมประสบการณ์ลูก
หน้าแบบนี้ค่ะ
เสริมประสบการณ์ที่มีเด็กผู้หญิง2คนเป่าลูกโป่งอะค่ะ เพื่อนบางคนยังหาไม่เจอนะคะ โอเคไปแล้วนะ ไปหน้าต่อไปแล้วนะใครยังไม่เสร็จมีไหมลูก มีใครยังไม่เสร็จไหมคะ ไปหน้าต่อไปแล้วนะอุ้มรักเจอหนังสือหรือยัง โอเคอุ้มรักโยงเส้นเลยนะคะ หน้า15ลูก เดี๋ยวเพื่อนๆรออุ้มรักแป๊บนึงนะคะ
อุ้มรักเห็นของคุณครูไหมคะหน้านี้นะคะหน้า15เห็นไหมลูก
หนูหาเลข15ลูก
อุ้มรักขา เล่มนี้ลูก เล่มนี้ค่ะเล่มสีนี้ค่ะ
เล่มสีเขียวนะคะ ไปแล้วนะคะหน้าต่อไปนะคะเป็นหน้าที่16เอาภาพสุดท้ายก็คือเล่นบล็อกหรรษา เด็กๆโยงไปเลยค่ะอันไหนที่เป็นเล่นบล็อกหรรษาเด็กๆโยงไปเลยนะคะโยงหรือยัง อุ้มรักเปิดไมค์ค่ะอุ้มรักหาไม่เจอเหรอลูก
ขอบคุณค่ะพี่
ค่ะ
เจอหรือยังคะ
ไหนดูดิ ก็เล่มนี้
หน้า 15 หน้า15
หน้า 15 เจอแล้วค่ะ
ค่ะโยงเส้นเลย
โยงเส้นอ่ะ ทำอาหารก็ต้องมาตรงไหนโรงครัว
อันนี้
ทำอาหาร
ได้ไหมคะ โอเคให้คุณยายบอกเนาะ ต่อไปค่ะหน้าต่อไป เด็กๆคะหน้านี้เด็กๆช่วยคุณครูนับหน่อยนะคะว่ามีเด็กนักเรียนในแต่ละมุมมีนักเรียนกี่คนนะคะ มุมแรกเลยคือมุมบล็อกนะคะเด็กๆอ่านตามด้วยมุมบล็อก
มุมบล็อกนะคะ มุมบล็อก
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 นับเด็กช่วยคุณครูหน่อย1 2 3
1 2 3
4 และเด็กๆก็เขียนเลข4ลงไปค่ะด้านหลังตัวรูปเด็กตรงนี้
4
อันนี้คุณครูไม่ได้เขียนนะคะให้เด็กๆเขียนเองเลยนะลูก เขียนเลข4ลงไปเลย
ได้ปิดตรงไหนครับ
ตรงนี้เลยครับตรงนี้นี่เห็นลูกศรคุณครูไหมคะ
ไหน
หนูก็เขียนลงหลังเด็กผู้หญิงคนสุดท้ายนะคะ
คุณ
เห็นไหมคะ
เห็น
เห็นแล้วเขียนลงไปเลยโอม โอมปิดไมค์ด้วย
คุณครูครับ
ครับ
วันนี้เรียนกี่หน้า
สามหน้าครับโอมเจ้ากี่หน้า
สาม
โอมเจ้ากี่หน้าโอมว่าเลยโอมเจ้ากี่หน้า อ่ะเห็นเลข4ไหมคะ โอเคมีเด็กนักเรียนทั้งหมด4คนนะคะอันมุมบล็อกเลยใช่ไหมคะมุมบล็อกมีเด็กนักเรียนทั้งหมด4คนต่อไปมุมหนังสือเด็กๆนับมุมหนังสือนะคะว่ามีกี่คน 1
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
อ่ะมุมหนังสือมีนักเรียนทั้งหมด5คนนะคะเด็กๆก็เขียนเลข5ลงไปด้านหลังเลย แบบนี้นะคะ อ่ะ นักเรียนในมุมหนังสือมีทั้งหมด5 คนนะคะต่อไปมุมสุดท้ายก็คือมุม
ห้า
ศิลปะนะคะเด็กๆนับช่วยหน่อยค่ะ
ศิลปะ หนึ่งสองสาม
อ่ะมีเด็กนักเรียนทั้งหมดกี่คนลูก
สามคนค่ะ
3คนเด็กๆเขียนไว้นะด้านหลังจะได้จำได้นะคะ อ่ะทีนี้พอเขียนเสร็จแล้ว เรามาดูด้านล่างเห็นไหมคะมันมีอยู่2ข้อย่อยเป็นตัวหนังสือสีน้ำเงินใช่ไหมคะกับตัวหนังสือสีแดงนะคะเป็นตัวหนังสือสีน้ำเงินกับตัวหนังสือสีแดงตรงนี้ เขาเน้นคำนี้นะคะ ก็คือเขาบอกว่ามีเด็กอยู่มุมใดมากที่สุด
อ่า
มีเด็กอยู่มุมใดมากที่สุดมุมที่1มุมบล็อก มุมที่2ศิลปะมุมที่3มุมหนังสือ
ศิลปะค่ะมุมที่สองค่ะ
มุมที่สอง อุ้ย มากที่สุดมุมหนังสือ
มุมหนังศิลปะ
มุมที่มากที่สุดก็คือมุม ที่ 2นะคะก็คือมุมหนังสือเด็กๆใช้ดินสอของเด็กๆนะคะวงกลมคำว่ามุมหนังสือนะคะใต้ภาพเห็นไหมคะในข้อที่1เห็นไหมลูกที่เป็นตัวเขาเน้นข้อความมาที่คำว่ามากที่สุดเป็นสีน้ำเงินเห็นไหมคะมันจะมีอยู่2วรรคมีตัวหนังสือสีน้ำเงินกับสีแดงตอนนี้เราทำตรงมุมใน
หนังสือ
ตัวหนังสือสีน้ำเงินนะคะวงกลมเลย ต่อไป ลงมาข้างล่างอีกนิดนึงที่มีคำว่าน้อยที่สุดเป็นตัวหนังสือสีแดงนะคะอ่ะเด็กๆคะเขาถามว่ามีเด็กอยู่มุมใดน้อยที่สุด มุมที่
เท่าไหร่คะ
ชูมือชูมือมุมที่
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
อะไรลูกชูมือ มีคนตอบถูกหลายคนเลยก็คือมุมที่
สา
3 นั่นเองนะคะ
ม
มุมที่3ก็คือมุม
ศิลปะ
ศิลปะ นะคะเด็กๆก็เอาปากกาเอาดินสอ อ่ะอันนี้ของคุณครูสลับกันนะลูก ปกติแล้วมุมศิลปะจะอยู่อันสุดท้ายนะคะในหนังสือนะ แต่อันนี้คุณครูเขียนผิดนะคะ แต่ว่าเด็กๆให้เด็กๆหาคำว่ามุมศิลปะนะไม่ต้องมองตามคุณครูนะลูกให้ดูตัวคำว่ามุมศิลปะ อย่าไปวงผิดนะถ้าวงอันที่สองในหนังสือมันจะเป็นมุมบล็อกนะคะไม่งงนะ อ่ะโอเคใครเสร็จแล้วโอเคให้หน่อยค่ะ
โอเคไหมคะ
โอเคอ่ะหลายคนเลยขอบคุณค่ะต่อไป เขาให้เราโยงเส้น นะคะโยงเส้นจับคู่ นะคะโยงเส้นจับคู่
สถานที่
สถานที่นี้เป็นที่ทำงานของใครนะคะสถานที่นี้เป็นที่ทำงานของใครอันแรกเลยถามแบบไหนดีนะ เดี๋ยวให้คนตอบเดี๋ยวจะเปิดไมค์ให้เพื่อนเพื่อนตอบคนไหนเรียบร้อยนะคะอ่ะอันแรกเลยอ่ะดูตรงที่ จุดแรกเลยเขาเรียกว่าอะไรนะ
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
เขาเรียกว่าอะไรนะ
รถคันสีแดงๆแบบนี้
อ่ะคุณขาว
ดับเพลิงค่ะ
นักดับเพลิงค่ะ
รถดับเพลิงค่ะ
ดับเพลิง
มีหลายคนที่ตอบถูกนะคะมันคือรถดับเพลิงแสดงว่ารถดับเพลิงต้องคู่กับ
เออ
อาชีพอะไรคะนักดับเพลิงใช่ไหมคะ
อ่า
นักดับเพลิงเด็กๆก็ โยงเส้นไปหานักดับเพลิงเลยเอา
ทำไม ไม่ว่า
อันนี้มันโยงไปหาเหมือน ได้แล้วนักดับเพลิงนะคะอันที่สองนะคะดู เด็กๆดูคุณหมอคุณหมอต้องไปที่ไหนลูก โรงพยาบาลนะคะก็โยงเส้นไปหาโรงพยาบาล
บาน
โยงเลย อันนี้มีนิดเดียวแป๊บเดียวด้วยเดี๋ยวจะให้ดู อะไรนะ เดี๋ยวจะสอนนิดเดียวนะคะแล้วก็ให้ไปเก็บงานเนาะให้เพื่อนๆเก็บงานที่ยังงานยังค้างอยู่ให้เก็บงานนะคะอ่ะสุดท้ายคุณ
อ๋อ โรงเรียนสกูล
สถานีตำรวจ
โรงเรียนสกูล
สุดท้ายเลยก็คือคุณตำรวจนะคะอันนี้คุณครูพิมพ์ผิดนะลูกคุณตำรวจนะคะไปที่สถานี
ตำรวจค่ะ
ตำรวจนะคะตรงนี้ไม่ใช่นะ เดี๋ยวนะ
คุณครูทำผิดนะคะ
ตรงนี้ไม่ใช่นะคะเป็นสกูลเป็นป้ายสกูลแต่ว่าในหนังสือเราเป็นสถานีตำรวจค่ะมาเด็กๆโยงไปเลย
ตำรวจ
โอเคเสร็จหรือยังคะ มีหลายคน หาวนอน
ทุกคนว่างค่ะ
ง่วงนอนใช่ไหมคะ ง่วงนอนไหมลูก ใกล้จะเปิดเทอมแล้วนะคะใกล้จะเปิดเทอมแล้วสลับ A B นะคะคนไหนที่อยู่ A คนไหนอยู่ B ให้เตรียมตัวให้พร้อมนะคะเดี๋ยวเราจะทดสอบการเปิดทดลองการเปิดในวันที่
แต่
8นะคะเดี๋ยวคุณครูจะแจ้งในไลน์กลุ่มให้เด็กๆอีกทีนึงนะคะ อ่ะเรียบร้อยใครเสร็จแล้วยกมือขึ้นค่ะ ใครเสร็จแล้วยกมือ
ไม่ง่วงค่ะ
โอเค เดี๋ยวจะให้ที่เหลือนะคะคนที่เพื่อนๆที่เขา ตามงานไม่ทันนะหลายคนเลยนะคะที่ตามงานไม่ทันแล้วก็จะให้ตามงานส่งนะคะ เวลามาโรงเรียนจะได้เอาหนังสือมาส่งให้คุณครูตรวจนะอ่ะทีนี้ เวลาที่เด็กมาโรงเรียนเหมือนเดิมเลยนะคะเดี๋ยวก็จะมีคุณครูมาปฐมนิเทศให้เด็กๆนะคะจากนั้นก็จะอธิบายเกี่ยวกับการตรวจนะคะสุ่มตรวจโควิดนะใครที่มีอาการเช่นเป็นไข้เป็นหวัดมีน้ำมูกอันนั้นให้งดอยู่ที่บ้านก่อนแล้วก็แจ้งคุณครูประจำชั้นนะคะว่าหนูไม่สะดวกมาค่ะหนูเป็นไข้ค่ะนะคะเราต้องแจ้งใครมีเด็กคนไหนมีอาการที่ปวดหัวแม่ค่ะหนูปวดหัว หนูตัวร้อนนะคะก็ต้องแจ้งคุณแม่อยู่ที่บ้านเหมือนกันนะคะอะไรที่เด็กๆชอบหยิบใส่ปาก งดไว้ก่อนช่วงนี้เราต้องป้องกันตัวเองล้างมือบ่อยๆนะคะทานอาหารร้อนๆนะคะปรุงสุกไม่ทานอาหารดิบไม่ทานอาหารรสจัดงดกินน้ำเป๊ปซี่ก่อนนะ <laughs> บางคนชอบกินเป๊ปซี่บางคนชอบกินไอศครีมใช่ไหมคะอากาศร้อนก็จะกินไอศครีมเนาะอันนี้ให้งดไว้ก่อนให้ดูแลสุขภาพตัวเองก่อนนะคะ อ่ะทีนี้กินข้าวให้ครบ3มื้อเลยนะกินนมให้อร่อยหน่อยเลย อ่ะทีนี้วันนี้คุณครูไม่ได้มีการบ้านนะคะ ใครที่เสร็จแล้วให้ถ่ายลงตามปกติเลย ถ่ายรูปหน้าใบงาน หน้าแผ่นงานที่เด็กทำแล้วก็ส่งลงใน ไลน์ห้องอนุบาล3ออนไลน์นะคะ ในกลุ่มใหญ่ ถ่ายสวยๆนะ เวลาตรวจงานจะได้รู้ว่าใครทำถูกหรือทำไม่ถูกนะคะ อ่ะส่วนที่เหลือคนที่ไม่ได้เข้าเรียนเลยนะคะรบกวนถ้าดูคลิปย้อนหลังเนาะให้ผู้ปกครองตามพาเด็กตามงานด้วยนะคะเพื่อว่าเปิดเทอมมาคุณครูตรวจแล้วคุณครูประเมินก่อนเข้าชั้นเรียน ถ้าเด็กๆไม่ทำงานเลย เด็กๆจะ ไม่มีคะแนนนะคะ ถือว่าไม่ผ่านเกณฑ์ในระดับอนุบาล3เพราะว่าถ้าไม่ผ่านเกณฑ์แล้วเราจะไม่สามารถขึ้นชั้นประถมศึกษาปีที่1ได้นะคะ ฉะนั้นต้องตามงานเขียนหนังสือสวยๆ รับทราบแล้วโอเคให้หน่อยค่ะ โอเคอ๋อชื่นใจ ชื่นใจผิดได้หรือเปล่าลูก อ่ะโอเคโอเคอ่ะวันนี้เก่งมากๆเลย วันนี้นะคะคุณครูเก๋แล้วก็คุณครูจูนก็ขอลาไปก่อน ให้เด็กๆดูไหมการ์ตูน
ถ้าอยากดูการ์ตูนคะ
ให้ดูเองก็ได้เนาะ ไม่ดูอ่ะโอเค ตามงานด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่ตามงานตามงานให้ครบนะ เดี๋ยวคุณครูจะเอาเกรดให้ เยอะๆเลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ